วัดอยู่ฝั่งโน้นครับ แค่ข้ามคลองกลายเป็นสิงห์บุรีแล้วใช่ไหมครับ โอ้นู้นครับฝั่งโน้นคือสุพรรณนะครับนี่คลอง นี่คลองฮะข้ามคลองมานิดเดียวออกจากประตูวัดก็กลายเป็นนี่เลยครับ กลายเป็นนี่เลยครับยินดีต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ โหเราข้ามจังหวัดแป๊บเดียวเลยนะออกจากวัดข้ามจังหวัดเลย นะฮะเป็นคลิปพิเศษเลย นู่นหลวงตาไปนู่นแล้วฮะ เดินธุดงค์ไปถึงนู่นแล้วโอเค นะครับ
โหเลยจากวัดมาประมาณ150
ยินดีต้อนรับสู่สิงห์บุรีครับโหเดินตั้งนานจากสุพรรณข้ามแป๊บเดียว <laughs> ถึงสิงห์บุรีแล้วครับโอ้โหเหมือนกับ นี่ชาวที่ถือว่าชาวจังหวัดสิงห์บุรีหรือว่าชาวจังหวัดอะไรเนี่ย สุพรรณหรือสิสุพรรณนี่ข้ามฝั่งมาเลยเหรอ โอเคครับ โอเคข้ามฝั่งสิงห์บุรีครับคือข้ามแค่คลองแค่นั้นเองครับ นะฮะถือว่าเราเป็นเดินข้ามมาจังหวัดไปแล้วนะฮะ นู่นหลวงตาไปนู่นนะฮะเดินธุดงค์ไวมากครับหลวงตา วางไว้ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บครับ ชาวสิงห์บุรีไหมครับ ฝั่งนู้นสุพรรณนะ ฝั่งนี้สิงห์บุรีนะโอเคครับ ข้ามจังหวัดกันได้แล้วตรงนี้นะฮะ ใช้แค่ระยะทางใกล้ๆไม่ถึง100 เมตรข้ามจังหวัดได้แล้ว นู่นฮะหลวงตาธุดงค์ไปถึงนู่นละ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปถือว่าพิเศษแล้วกันเอาเลยครับไปทำน้ำสิริมงคล ไม่ใช่น้ำมนต์นะครับเป็นน้ำสิริมงคลครับ นู่นนะฮะหลวงตาเหาะศีรษะไปถึงนู่นนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ Channel น้องใหม่ครับ ยอด Subscriber ยังไม่เยอะนะครับจะพยายามตามหลวงตาไปส่งหลวงตาให้ มากที่สุดครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า หมู่ 6ตำบลท่าดงไหล นะ หมู่ 4ตำบลท่าบ้านปากดงครับ เดี๋ยวให้ดูนะบรรยากาศ
พี่นมไม่ต้องให้เด็กไปเลย
ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีชาวบางระจันยินดีต้อนรับ ใช่ไหมครับเนี่ยสิงห์บุรีเนาะ สิงห์บุรีครับ
อยู่เขตสิงห์เนี่ยมาเนี่ยเขตสิงห์แล้ว
เกตสิงห์แล้วครับนี่ คนสิงห์นี่น่ารักเหมือนกันเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ได้นะคะได้นมขวด
โอเคครับตอนนี้ข้ามฝั่งมาแล้วขอจบคลิปแค่นี้ก่อนก้าวสู่สิงห์บุรี นะฮะจบนี้คลิปแค่นี้ก่อน